อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนสำหรับเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะวันนี้วันจันทร์นะครับผม มาดูลาวสตาร์กับฮานอยลาวสตาร์นี่สองวันติดเลยนะวันก่อนเด่นบนล่างแต่ว่าเจาะไม่โดน แต่เมื่อวานนี่ มาไม่โดนเลยทั้งเจาะทั้งเด่นนะครับออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหกนะครับ มีแต่ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหกนะครับ แล้วก็ฮานอย ฮานอยเมื่อวาน ฮานอยเมื่อวานรู้สึกว่าเจาะน่าจะมาแค่รอบเดียวนะครับก็คือ ปกติเนาะ เฉพาะกิจเมื่อวานออกสี่หกเจ็ดหนึ่งนะครับ สี่หก ไม่มีสี่หกนะครับเข้าแค่เด่นสี่ตรงที่ อ่ะนี่เจาะรวมนะครับ กาชาติหนึ่งสามหนึ่งเก้าเว้ยนี่หลุดนะครับ พิเศษเมื่อวานเจ็ดสามหนึ่งสองอันนี้ก็หลุดนะครับ ปกติเมื่อวานเก้าสองห้าศูนย์ นะมากู้หน้าปกติได้นะครับ ห้าศูนย์ มาแล้ว <laughs> เป็นตัวเน้นมากเลย ไม่ขึ้นบนนะครับเมื่อวาน เออตรงๆนะครับล่างก็ออกตัวเดิมนั่นแหละ วันก่อนศูนย์ห้าเมื่อวานห้าศูนย์นะครับปกติบอกแล้วโดนจับทางได้ <laughs> วี ไอ วี ไอ พี นะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง วีเมื่อวานทำไมออกแปลกๆมากเลยเด่นสูตรเด่นไม่มานะครับ ส่วนพัฒนานี่ เจ็ดหนึ่งสามเก้า เนี่ยเด่นผมก็ยังไม่เดินนะเมื่อวานเนี่ยมันก็เดินแค่สองรอบตรงนั้น เออแล้วผมเลือก สี่ห้าจากปก มาเป็นตัวเด่นเลย นะเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานออกกระจายมากเลยวันพระนะครับ ก็เห็นไหมตัวเด่นถ้าเลือกแปดเก้าผมจบเลยนะ ดีตัดสินใจเลือกสี่ห้าซึ่งก็ไปเน้นที่รอบปกตินะครับ ก็โอเคเข้าไปรอบหนึ่ง รอบปกตินี่แหละที่หลายคนมองแล้วผมก็มองอัดอัดห้าศูนย์ตัวเดียวด้วยนะครับ เก้าห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ปกติก็นี่ไง เจาะไปอยู่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ เข้าเข้าล่างเลยตรงๆนะครับก็ไม่ขึ้นบน บนออกเก้าสองนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันมีเด่นสี่ห้ากับเก้า แปดเก้าด้วยนะครับเก้าสองขึ้นบน อ่ะสองศูนย์ก็เดินอยู่แล้วก็ตัวเน้นห้าศูนย์ เมื่อวานผมอัดห้าศูนย์อย่างเดียวเลย นี่จับแปดกับเก้ามาใส่นะครับ ไม่ขึ้นบนให้เออ แต่ขึ้นบนนี่ก็น่าจะเสร็จนะครับเก้าห้าศูนย์อะไรประมาณนี้ โอเค ไปต่อนะครับฮานอยก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าหลายคนจับตามองที่ ปกติรอบอื่นไม่เป็นไรนะขอปากกับปกติหน่อยนะครับ เอออ่ะ วันนี้ลาวสตาร์ลาวสตาร์นี่ถ้ายังไม่แน่ใจก็ สำสอบไปก่อนนะ <laughs> ลองมือไปก่อนนะลาวสตาร์อย่าอย่าไป อันนี้มากนะครับสำหรับลาวสตาร์คือสูตรเด่นอะ บางครั้งมันก็มาแล้วมันก็ จุดเดินไปเปลี่ยนอีกสูตรหนึ่งมาเนี่ยมันจะจับทางยากนิดหนึ่งลาวสตาร์ มันกระโดดนะครับเปลี่ยนสูตร เปลี่ยนเอาตัวเด่นออกมาเรื่อยมันก็เลย อยู่ที่เจาะ เจาะค่อนข้างที่จะยากนะครับ อ่า ทีนี้ลองมาดูวันนี้ วันนี้ สูตรนี้ผมมองไว้แต่ วันสองวันแล้วล่ะ เมื่อวานมันได้เด่นเก้าศูนย์ อืม ถ้าเลือกศูนย์ เก้ากับศูนย์สูตรนั้นน่าจะได้ที่ศูนย์ ห้าอยู่ ผมไปเลือกหนึ่งกับสามคิดว่าน่าจะเดินสูตรนี้ที่ไหนได้นะครับเขาหลอกผม อ่ะลองนี้เราอ่ะวันนี้ลองตามดูจากสูตรนี้ นะครับ นะสูตรที่ผมเอามา ประกบกับหนึ่ง สามนั่นแหละเมื่อวาน มันไม่มาเป็นศูนย์ สามนะครับ เป็นศูนย์ ห้า วันนี้ได้หกกับเจ็ด สูตรเก่าได้หก กับแปด เออก็ใกล้เคียงกันนะครับ หกกับแปดนะเพราะฉะนั้น ก็ มีมีสิทธิ์มาอยู่ครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวเจาะ เจาะวันนี้วางไว้ที่ หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า อ่ะสามตัวนะครับ สามตัวผมมองไปที่ น่าจะเด่นที่หก หกหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดอ่ะจับชุดนี้ให้ก็แล้วกัน อ่ะ ชุดเน้นนะครับก็จะมี หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า หกเจ็ด อ่ะตามนี้ครับ ทีนี้มาพูดถึงฮานอย ฮานอยวันนี้นะครับ ผมยกเด่นไปที่ หกกับเจ็ด มีหกกับเจ็ดก็คล้ายกับลาวสตาร์นะครับ หกอะไรบ้างนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหก อ่ะชุดสามตัวนะครับ เก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ครับ อ่า ชุดเด่นก็จะมี หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้มาดูเด่นรอบนะครับ เด่นรอบวันนี้ กิจนะครับเขาจะเด่นไปที่ เจ็ดแปด กาชาดนะครับเขาจะเด่นไปที่ เจ็ดแปด พิเศษนะครับจะเด่นไปที่ หกเจ็ด ปกติ หกเจ็ด วี ไอ พี หกเจ็ด แล้วก็พัฒนานะครับ เจ็ดแปด อุ๊ยตัวเลขก็ไม่หนีกันเลยนะรอบนี้ หกเจ็ดแปดก็จะเป็นหกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เออก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกันนะครับวันนี้ก็ให้สองดาวทุกรอบนะครับ ตัวเลขใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็มีลุ้นนะวันนี้ หกเจ็ดแปดเนี่ยสามตัวเนี้ยนะครับวันนี้สองดาวนะจะ เออน่าจะกระจายหรือเปล่าเนี่ย อ่ะทีนี้มาดูปกตินะครับจะ พิเศษจะเด่นอะไรบ้างปกติวันนี้ก็คือ หกกับเจ็ด อีกสูตรหนึ่งมันเด่นที่ศูนย์หนึ่งจะเป็นอ่าจะมาชุดนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ถ้าเด่นจริงๆนะครับก็คือ ชุดนี้ครับ นะเหมือนเมื่อวานที่ผมบอกว่าสี่ห้าเด่นแล้วก็ แปดเก้าเด่นแต่เขาแยกไม่อ่า แยกเก้าไปบนนะครับ ก็จะมีเด่นไปที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้านะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า นะครับ ส่วนตัวรองลงมาก็จะเป็น เจ็ดแปด เจ็ดหก แล้วก็ หกแปด นะครับอุ้ยตกขอบ อ่ะชุดเด่นนะครับผมก็จะเน้นไปที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ หกเก้า เจ็ดเก้านะครับหกชุดนี้ที่เป็นตัวเน้นนะ ส่วน สามตัวนะครับก็มองไว้ที่ตัวแรกเลยเก้าหกศูนย์ ตัวถัดมา เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเน้น เก้าหกศูนย์ นะครับรองเก้าเจ็ดศูนย์ อ่ะตามนี้นะครับปกติ โอเคนะวันนี้หกเจ็ดเอกฉันท์หกเจ็ดแปด <laughs> เออโชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่ตามฮานอยวันนี้นะครับอ่ะดูข้างบนนิดนึงอ่ะใครจะแคป ก็แคปทีละโซนก็ได้นะครับเมื่อข้างบนไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่านะก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าเป็นวันที่นะครับอ่ะ ตรงนี้ข้างล่างนะครับให้ครบพอดีอ่ะ สำหรับวันนี้โชคดีทุกคนสำหรับใครที่ลุ้นฮานอยคลิปถัดไปนะครับลาวพัฒนานะครับผมโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ